พิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ แพ ติสสะเทโว สมเด็จพระสังฆราช และอดีตเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เมตตาเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ แพ ติสสะเทโว สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบสอง แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ และอุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาสพร้อมทั้งบุรพาจารย์ วัดสุทัศน์เทพวราราม ปีที่ เจ็ดสิบแปด โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมวชิระมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม พร้อมด้วย พระเถรานุเถระ พระภิกษุสามเณร อุบาสก อุบาสิกา ศิษยานุศิษย์ พุทธศาสนิกชน ร่วมพิธี ณ พระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร